สวัสดีค่ะ
Det er en lorteklub.
พี่ๆเพื่อนๆ มาค่ะชมบรรยากาศดีๆด้วยกันค่ะสวนสวยๆนะคะ มาเด้อมาเด้อเบิ่งสล็อตนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งสวนงามๆค่ะ อันนี้ต้นผักขมแม่นบ่ คิดว่าแม่นผักขมค่ะเนี่ย หรือว่าต้นต้นหงอนไก่ งามงาม ไปค่ะ ทางขึ้นเพิ่นเฮ็ดหญ้าสวยตัดหญ้าเรียบร้อยค่ะพี่น้อง งามอีหลีค่ะ เบิ่งเพิ่นเอาอันนี้องุ่นนี่มาปลูกใหม่เด้อตีลี่ แพนด้าอะไรวะ
Ja. Ja, det store vinduer.
องุ่นค่ะ
Det var nogle meget, meget, meget store nogle, det var meget fint.
เนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง หงอนไก่คือต้นผักขมเนาะค่ะ ดอกไม้คือดอกไม้บ้านเฮา ค่ะ
Det hedder Canna.
คะแน่ คะแน่
Det står sikkert også.
จำต้น ดอกอันนี้บ่ได้ค่ะพี่น้องนี่
Ja, ja.
จำได้แต่ไอ้ ดอกเทียนเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีดีคนมาหลายหลายพี่น้อง เบิ่งค่ะปั่นจักรยาน ย่างเที่ยวย่างชมกันในนี่เด้อค่ะ ออกกำลังกายไปในตัวค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ บรรยากาศสวยงามเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย สวยงาม We go up
Ja, for ellers der, der, der kan du, ja, der kan man gå ud.
ไปค่ะ เรา ขึ้นไปทางเทิง ไป ทางเทิงกันค่ะพี่น้อง
Man ved ikke rigtigt.
ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ เบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสร้างเฮ็ดเนาะ ตะปุตะปิ
Over.
Vi skal ikke stoppe, Jacob.
Ja, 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 ja.
Godt go up. ไปค่ะเย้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 สวัสดีค่ะ Come up.
Ja.
มาไว้เฮียเนาะ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย
Sådan der.
บอกคนนั้นสิ
Så har vi lige lidt der. Nå, træet, ja. Der er lige det. Der.
ค่ะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะมุมสูงเด้อ มุมสูงค่ะดูค่ะต้นไม้ใหญ่ๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเหวนะคะนี่ต้นอะไรนะ ต้นเอฟละ แอปเปิลนะคะเดี๋ยวเขาก็มานั่งปิกนิกมานั่งคุยกัน เขาก็เดินชมกันนะคะทุกคน โอ้ยต้นไม้ Hvor gammel er træ?
Uh.
Bare cirka. Bare cirka.
Øh, jeg vil sige måske to hundrede år.
โอ้
Det tror jeg.
ถามพ่อใหญ่นะคะว่าเธอคิดว่าโอ้ยนก นกเอียงนกเอียง ถามพ่อใหญ่ว่า เธอคิดว่าต้นไม้นี่อายุประมาณเท่าไหร่ แกบอกว่าสองร้อยปี นี่ค่ะ <laughs> เออ Nej, dit panel træ der. Op der.
Ja, ja, jeg kan se det.
<laughs> Nej, de, de hund, de kigger på fuglen.
Ja, ja.
น่ารักอ่ะ
Solsort.
ว่าไงคะ ว่าไงคะ ไม่ยอมบินสงสัยลูกนะคะทุกคน สงสัยลูกนก ดูค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีจริงค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูเขาทำสะอาดสะอ้านนะคะทุกคน สะอาดมากเลยโอ้ยหอมเห็ด พี่น้องข่อยหอมเห็ดนี่เห็ด เห็ดไอ้นี่เด้อค่ะ เอ่อ เห็ดเผิงคือกันเด้อค่ะเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงเลือดเนาะ แต่มาเที่ยวเด้อค่ะมื้อนี้ บ่ได้มาเก็บเห็ด <laughs> แต่หอมหอมหอมเห็ดว่าซั้น จมูกดี หายกว่าจมูก หม้อ <laughs> เฮ้ย งามอีหลีพี่น้อง สะออนบ่ค่ะสะออนต้นไม้บ่ นี่ต้องอนุรักษ์แบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ อ๋อข่อยสิซูมไปไสนี่ เออ ซูมไกลโพดเว้ย ชมบรรยากาศนะคะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มาหาก็เลยให้พามาเที่ยวเลยค่ะ นี่ ลูกกับหลานก็ไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะแต่เราไม่ไป เพราะว่าสวนสัตว์ที่เคยไปก็ นั่งอยู่แต่กับรถนะคะ
But they made some sort of special lawnmower.
ชมบรรยากาศเบิ่งค่ะท้องฟ้าเมฆงามงามเบิ่งค่ะ
Oh, you can see they have a cherry picker up here. That's how they do all the trees.
เพิ่นตัดไผ่เอ่อตัดไอ้ต้นไม้เป็นพุ่มเนาะค่ะงามงามเบิ่งค่ะ
They probably just did this one because they're over there they're pretty bushy.
มองพุ่นก็ผ่านคนดูแลเด้อค่ะเออฟังหันเฮาก็ยังบ่ได้ย่างมาหม้องนี้มองหันเฮาอยู่ข้างล่างพุ่นเด้อค่ะพี่น้องคนละทีค่ะโอ้ยงาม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 พุ่นน่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้องงามอีหลีนี่ได้อค่ะน้ำใสอ่องลองพุ่นค่ะกว้างเด้อค่ะบริเวณให้นี่ที่ของเพิ่นกว้างกว้างค่ะพี่ๆเพื่อนๆแอดขอฝากคลิปในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone. Tusind tak สวัสดีค่ะ